สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้เรามาเจอรุ่นใหญ่ฮะ จากแดนตุรกีนะ HIDROMEX นะฮะ จากทินสยาม ตัวนี้เป็น 390 เลยนะครับ HMK 390 LC นะ HD นี่ คู่กับ 336 Next Gen เลยครับผม โคตรใหญ่เรื่องพละกำลังนี่ไม่ต้องห่วงฮะ โคตรโคตร นะครับ จับคู่ตัวแรกกับ336 ครับ Next Gen ขึ้นมาไซต์งานด้านบนแล้วนะครับ หน้าเหมืองแล้ว จอมพลังยักษ์ใหญ่ฮะ39 ตัน H4 บุงกีนี่อลังการเลยนะ สวยครับสรีระ สวดทรงก็นี่สวยงามเลยฮะ ขาวตัดดำ ดีไซน์ ถือว่าสวยงามเลยครับ ไม่ใช่แค่ใช้ได้นะสวยงามเลยรถนำสมัย ดูโฉบเฉี่ยวฮะ ไม่โบราณนะดู เรทน้ำมันคันนี้ เท่าที่ถามมานะสอบถามทาง เจ้าของเหมืองมันก็อยู่ที่วันหนึ่งประมาณ300 ลิตรครับ9 ชั่วโมงนะฮะ เนี่ยทำงานตักหน้าเหมืองหนักๆเนี่ย9 ชั่วโมงตกอยู่ประมาณ300 ลิตร ส่วน336นั้น Next Gen อยู่ประมาณวันละ250 ลิตร9 ชั่วโมงเหมือนกัน หินมากกว่ากันนิดหน่อยฮะ เรื่องของพละกำลังนะ กับความเร็วนี่ไม่หนีกันเลยครับกับ36เบียดกันมาเลยฮะ ส่วนเรื่องราคาก็ อ่อนกว่าแคทออกมาประมาณนะล้านนึง ตัวนี้อยู่ประมาณ7.4 ล้าน แคท36อยู่ประมาณ8ต้นๆนะ เจอเบรกเกอร์วันนี้ ถอยหินหน้าเมืองครับ เข้าปากโม่ ตัวนี้เป็น LCMT ฮะ MT 60 ก็ได้เป็นขนาด 60 ตันนะ ไม่ใช่ขนาดตัว 60 นะขนาดบรรทุก 60 ตัน อย่างนี้ ถึงสมส่วนฮะ ใหญ่เจอใหญ่ มาแล้วตลบมาเลยนะ ถอยใกล้ฮะ ใกล้เลย เป็นรถที่น่าจับตามองอีกรุ่นหนึ่งของบ้านเรา กำลังเป็นที่นิยมเลยนะครับ HIDROMEX จากประเทศตุรกีนะฮะตัวนี้ เป็นรถสาย heavy นะ สายเดียวกับแคทเลย จัดจำหน่ายโดยบริษัทพินสยามนะ วันนี้เสียดายครับ Next Gen จอด ถ้าไม่งั้นก็ประชันคู่กันเนี่ยโหเดือดแน่นอนฮะ กว่าจะเต็มกล่องนะโอ้โห ยาวๆเลยครับผม ถ้าเกิดเป็นรถ10ล้อเราทั่วๆไปมาใส่แบบนี้ก็กระบะ ไม่เหลือครับผมเละ เต็มกล่องอย่างเดียวฮะ เต็มกล่องเท่านั้น ใหญ่เกินนะใหญ่เกินต้องเอาออกครับเครื่องโม่ไม่ได้ ต้องใช้เบรกเกอร์คันนี้ครับเจาะก่อน เฉลี่ยแล้วตักคันหนึ่งก็ ไม่เกิน5 นาทีครับ ขนาด60พูดถึงรถขนาด60 ตัน โอ้โห โอ้โห ยักษ์จริงๆ โอ้โห ยังกับไดโนเสาร์ มันต้องแรงขนาดไหนฮะทำให้การขุดหินใหญ่ๆเหมือนการขุดดินได้ ดูว่าไม่มีโหลดไม่มีต้านล้วงเป็นออกล้วงเป็นออกนะฮะ เนี่ยเกิดเป็นรถเล็กๆแรงไม่พอไม่ถึงนี่ บุ้งกี่โดนหินนี่ชะงักแล้วครับรถสถานชะงักเลยละ ถ้าแรงไม่ถึงจริงนี่ ทำงานนี้ไม่ได้ครับ สายเฮฟวี่ฮะ เดี๋ยวตักแบบนี้ทั้งวันนะ9 ชั่วโมงนะครับ ต้องย้ำว่า9 ชั่วโมงวันก็ตกอยู่ประมาณ300 ลิตรครับ วันราวๆ300 ลิตร นี่เสียดายครับ Next Gen ไม่ได้ออกโรงครับผม Next Gen ติดภารกิจชุดใหญ่ฮะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวชุดใหญ่ฮะ อย่างดีครับเรามาวันนี้ยังเห็น HIDROMEX ทำงานอยู่ฮะ เดี๋ยวโอกาสหน้าฮะ ถ้าได้ยืนคู่กันแล้วแจ๋วเลย เต็มเปี้ย โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อเพิ่มเติมทาง Facebook Page ทีมงานเพชรไพลิวเข้าไปกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปอยู่กับเจ้า Hidromek นะฮะ390 นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าได้เป็นin cab นะฮะ แล้วก็เราไปดูเรื่องของ material นะ เรื่องของการตกแต่งภายในบอกเลยว่า Hidromek แม่งโคตรสวยด้านในฮะ วัสดุโคตรดี รอชมได้เลยครับ